ลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อมาเบิ่งหนังครับผม
มึงเอิ้นกูว่าตายสั่งก่อนนะนี่
มึงเห็นนี่หอแมันเพียงอันนี้
มึงรอซื้อกูหอโจ
บ่แมนมึงอยากเป็นตำรวจอยู่แล้วฮันพ่อใหญ่โอ้ไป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 เฮาไปเป็นตำรวจเฝ้าไป
เออไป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 
โอ้เดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังนำทางก็ได้ไปตามทางแล้วเฮ้ย ข้านะแล้วมันเอากระเป๋ากูอยู่หันนะกันสั้นเราโอ้มึงอยากซอยแล้ว
มาเบิ่งหนังนะครับเด้อมาเบิ่งหนังครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม
มันใส่เสื้อสีฟ้าบอกว่าขนาดนั้น
เบิ่งหนังครับเบิ่งหนังครับผมเอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับของทีมงานสนชัยครับผมทีมงานสนชัยภาพยนตร์นะครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์เบิ่งหนังกลางแปลงครับผมพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อ
อ้าวบักนี่กวนตีนนี่ดีว่ะ
ไปลัดหน้ามัน หาบ่เห็นอะไรวะ
กูว่านี่สิ ปานนี่นะมันฮอดนอนตีดากใส่พัดลมอยู่เฮือนแล้วก็บ่จักบุ มันก็เพเบิดแล้วแนวนี้ โอ้ย
โทรศัพท์แตก
บ่มีแตก
มึงมาเบิ่งนี่ นี่มุมสูง
อืม
แค่นี้เฮาก็ฮู้แล้วว่ามันอยู่เซิงใด
มึงนี่สลาดเนาะ เอามานี่เดี๋ยวกูโยนเอง เออมึงโยนต่ำโพ
นี่
โอ้ มันมันสูงบ่พอวะด็อกเตอร์โอ้กูจะโยนหาเพื่อนแทนกูนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเห็นเขานะ
อย่าว่าที่มึงสิ เฮ้ย หามหามไม่ใช่
โอ้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม
หัวสักกะปั้นนี่ว้าวมันทับคอสูนะเอามานี่
เบิ้งหนังกลางแปลงครับผมเบิ้งหนังกลางแปลงครับผม
มึงเคยเห็นไหนอันนี้ ใหญ่แค่นี้โอ้ อย่าให้อย่าให้เป็นเด็กน้อยเขาบ่ให้เล่นว่าว
เออ
โอ้ โอ้โหสิเอาสูงส่งไดวะนี่ด็อกเตอร์เอา
อย่าว่าที่มึงเอากล้องติดใส่วาวนี่เปลือกมันขึ้นดิ
โย กูบ่ได้ติดซื่อๆดิ กูน่ะไลฟ์สดนำ
ปอดจ้ะ
อืมเขาไลฟ์สดไว้
ไอ้เชี่ยความคิดมึงนี่บังเจิดดีวะยอดบานี่โอ้โห
เอาแคปชั่นมาอย่างวะ
แคปชั่นว่า ใครเห็นบักเสื้อสีฟ้า
เน้นมาเด้อ
น้องสวย
เรียบร้อยเอาขึ้นมานี่ว่าเอา
เอา เอามาใส่มาเลยเอามาใส่มา เฮ้ยถึงแล้ว
ด็อกเตอร์มาใส่ใจกูบอกแล้วการซักว่าวของกูนี่มัน number one อยู่แล้วเรื่องไทย เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาเปิดคอมเมนต์ดู
โทรโทรโทรเลย
เอาหมัดไว้ด็อกเตอร์ เดี๋ยวกูเปิดคอมเมนต์ไง ว่าคงงงมาหรอกกูไล่สดทั้งเทิงได้เลยวะ เฮ้ยแม่นฮะนี่ พี่เดนี่นี่มันอยู่นี่นี่
อยู่ใส่วะนะ
ข้างวัดนี่ด็อกเตอร์ไปเร็ว มึงเซ็ตกูแท้ มึงเอาไปใส่ เห็นไหมนี่อะไรไอ้หนุ่มโอ้โหเขาเห็นตรงนี้ดิเนาะตำรวจเนี่ยเนาะเขาล็อกไว้เลยดิเนาะไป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 เขาคือหมักแรงแต่ก่อนอันนี้ต้องถูกมาเขาเลยจับตัวเหี่ยวหรือเปล่า ไปไปกระโดดเฮ้ยด็อกเตอร์กู ว่านะอันพอเอาไปส่งเองได้อยู่แล้วตลาดอยู่ใกล้ๆแค่แม่นมึงไปกับกูเขาก็หูนั่นแหละว่ามึงซอย โอ้ยจะเท่ผู้เดียวนะด็อกเตอร์ เงินมันก็มีเบิดเนาะ เนาะเพื่อนเนาะ ได้ได้ได้ครับ โอเคนี่เป็นไงฝีมือข่อยเด็กเนาะข่อย เป็นไงข่อยจับมาจนได้ข่อยมันไม่ได้ยอมนี่ข่อยน่ะสิเห็นไหมครับฝีมือผมนี่เองนะนิ่งนิ่งนิ่งอย่าขยับ อย่าขยับ โอ้ยอย่าขยับ ไปแล้วยายไป
แบงค์คุณละแบงค์คุณเลย
ครับ
เธอแบงค์คุณละ
ไป มานี่ ไปไปไป
ยก
นี่ครับ
ยังมาที่จะบ่ได้ขึ้นแล้วเพราะต้องเก่งมาไอ้เนาะ
ข่อยไปจับเอาผู้เดียวเลยนี่สิข่อยแล่นน้ำมันจ้ะมันแล่นไปทำบักไก่สิบห้าโลมันแล่นไปนะขึ้นเบิ่งเอาโลดว่ามันออกไปก่อนข่อยตั้งบักดนเหรอวะข่อยแล่นบ่เมื่อยเลยข่อยงงมองนี่แหละข่อยฟิตอีหลีข่อยบ่ได้แม่นปอดธรรมดานะข่อยข่อยใส่ปอดแข็ง
ป้าว่าโตหล่อปานพระเอกนางผู้ดิ
ครับ
เก่งก็เก่งเก่งกว่าฮอดตำรวจผู้
ไป เอา
ป้า ก็อยากแจ้งความไปแจ้งความอยู่โรงพักเด้อป้าเด้อ
ไป
โอ้
สั้นไปแล้วไปโรงพักก็ได้เด้อ
อ๋อไปโรงพักบ่ครับโอเคครับไปแจ้งความมาเลยครับป้า
ขอบใจหลายๆได้เด้อคนเก่งนะเนาะตัวนี้
ครับครับสวัสดีครับ <laughs>
เอาว่าเซ็น เรียบร้อยแล้วเจ้า ขอยลงบันทึกประจำวันไว้ให้แล้ว กลับบ้านได้
ไปครับ
คือปล่อยมาแล้วสันอันนั้น
เขาจ่ายค่าปรับแล้วป้า
จ่ายตอนใดเต็งคือบ่เห็น
เขาจ่ายเป็นรายเดือนบุฟเฟ่ต์แบบเหมาจ่าย
โย่แล้วนี่ก็ตายแล้วเตง
เบาใจ
มาซอยบนเรือเพียงน้อยนี่ก็ดี โอ้ย ตำรวจคือที่พึ่งของประชาชน ประชาชนต้องมาก่อน ประชาชนแบบข่อยนี่มันเป็นเท่าใดเจ้าคือบ่อยากซอยแท้เจ้านี้ เจ้าปล่อยมันไปเฮ็ดเถียง
แล้วสิจับมันไว้เฮ็ดสัง
โอ้ยก็ปล่อยไว้โพดดอกอันนี้นะ
ก็ปล่อยมันไปโดดแหล้วลูกหลานผู้กำกับเนาะ
มาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยนะครับผม
เจ้าบ่ย้านมันไปเฮ็ดใส่ผู้อื่นติ
มันบ่เฮ็ดดอก
เบิ่งหนังครับวันนี้มาเบิ่งหนังครับผม สอนชัยภาพยนตร์ครับผม
ฮันเดซัน แม่นความข่อยเว้าอยู่ฮะ คันเป็นตำรวจแนวนี้สิเด็กน้อยขี่ยาบ้านเตงมันก็เป็นได้ เฮ้ยเหลือใจแน่
จอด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  ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับรถได้ดับรถได้
โตผัดน้ำมาเพียงอีก
หมวกกันน็อกเจ้ากับบ่ใส่ ใบขับขี่เจ้ามีอยู่บ่
โอ้ยว่าไปแต่เรื่องเนาะ
เฮ้ย เจ้าอย่ามาดึงของข่อยนะเดี๋ยวนี้แหมอืมเสะ
ดูนะบ้าที่หมอนี่นะ
เอาใบสั่งไปจ่ายอยู่โรงพักเด้อเจ้า
อ่าคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม